เวลาเรานึกถึงคำว่าแมวดำเนี่ย ภาพที่มันผุดขึ้นมาในใจคืออะไรครับ สำหรับหลายๆ คนก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของโชคร้ายใช่ไหมครับลางสังหรณ์อะไรที่ไม่ค่อยดี แต่สำหรับบางคนอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงนำโชคเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่มันสวนทางกันแบบสุดๆ ของแมวดำในวัฒนธรรมไทยกันครับ
ใช่เลยค่ะ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่บทความของ เอ แอล ที วี ศิลปวัฒนธรรม แล้วก็มีบล็อกของศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธร ไปจนถึงกระทู้ในพันทิป หรือแม้แต่ศิลปะนิพนธ์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรเลยก็มีค่ะ
โห ครบเลย
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพที่รอบด้านที่สุด ว่าทำไมสัตว์ชนิดเดียวถึงมีความหมายที่มันต่างกันสุดขั้วได้ขนาดนี้
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ เอ่อ มาหาคำตอบกันนี่แหละครับ
ค่ะ ว่าทำไมภาพลักษณ์มันถึงได้ขัดแย้งกันขนาดนี้
ใช่ครับ จากที่เคยเป็นสัตว์มงคลในตำราโบราณ
กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของลางร้ายไปซะได้
แล้วความเชื่อดั้งเดิมจริง ๆ ของไทยเรา มันเป็นยังไงกันแน่ งั้นเรามาเริ่มกันที่ความเชื่อที่คนส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคยกันดีก่อนเลยดีกว่า คือภาพจำของแมวดำในฐานะ แมวผีหรือสัตว์อัปมงคล โดยเฉพาะเรื่องเล่าที่ว่าถ้าแมวดำกระโดดข้ามโลงศพ
อ๋อ เรื่องนี้ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ
ใช่ครับ จะทำให้ศพนั้นฟื้นขึ้นมาเป็นผีร้ายไล่ทำร้ายคน
ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกเลยก็คือ ความเชื่อนี้ไม่ใช่ของไทยดั้งเดิมนะคะ
เอาเหรอครับ
ค่ะ เป็นแนวคิดที่ได้รับอิทธิพลมาจากต่างแดนค่อนข้างชัดเจนเลย จากข้อมูลของ เอ แอล ที วี เนี่ยเขาสันนิษฐานว่ารากของความเชื่อนี้มาจากยุโรปเลยค่ะ ช่วงศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด
ศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ยุคล่าแม่มดเลยเหรอครับ ไกลตัวเรามากเลยนะ
ใช่ค่ะ ยุคล่าแม่มดเลย ในยุคนั้นมีความเชื่อที่รุนแรงมากว่าแม่มดกับแมวดำเป็นสิ่งเดียวกัน คือเป็นผู้รับใช้ของซาตาน
ครับ
และมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ น่าจะเป็นตัวจุดประกายความเชื่อนี้ให้แรงขึ้นไปอีก คือมีพ่อลูกคู่หนึ่งเดินทางตอนกลางคืน
ครับ
ด้วยความคึกคะนองก็เลยขว้างหินไล่จนแมวตัวนั้นบาดเจ็บ พอรุ่งเช้า
ครับ
พ่อลูกคู่เนี้ยก็ไปเจอหญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งมีบาดแผลบนใบหน้าในลักษณะเดียวกับแผลของแมวดำเมื่อคืน เป๊ะๆเลยค่ะ
โอ้โห แค่นั้นก็เลยกลายเป็นความเชื่อเลยเหรอครับว่าแมวดำแปลงร่างเป็นแม่มดได้
ถูกต้องค่ะ มันกลายเป็นเรื่องเล่าที่ไปตอกย้ำความกลัว ความเชื่อผิดๆที่มีอยู่แล้วให้มันฝังรากลึกยิ่งขึ้นไปอีก ความเชื่อพวกนี้ก็ถูกถ่ายทอดต่อๆกันมา ทั้งแบบปากต่อปาก ผ่านวรรณกรรม พอมาถึงยุคภาพยนตร์นี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ ตอกย้ำภาพแมวดำคู่กับแม่มด ความชั่วร้ายเข้าไปอีก
กลายเป็นสัญลักษณ์สากลของความโชคร้ายไปเลย
ใช่เลยค่ะ
น่าแปลกนะครับที่ความเชื่อเรื่องแม่มดจากยุโรปที่ห่างไกลเราขนาดนั้น จะเข้ามาฝังรากลึก จนกลบความเชื่อดั้งเดิมของเราได้ มันแสดงว่าพลังของสื่อสมัยใหม่อย่างภาพยนตร์เนี่ยมีอิทธิพลมหาศาลจริง ๆ ใช่ไหมครับ
มหาศาลเลยค่ะ มีการคาดการณ์กันว่าความเชื่อเรื่องแมวดำเป็นลางร้ายเนี่ยเริ่มแพร่หลายในไทยอย่างจริงจัง น่าจะหลังปีพศ สองพันห้าร้อย นี่เอง
อ๋อ
เป็นยุคที่เราเริ่มรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้าไปเยอะ โดยเฉพาะผ่านสื่อบันเทิงต่างๆ เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
จนเกิดเป็นความเชื่อต่ำๆกันที่แข็งแรงมาก มากพอที่จะกลบความเชื่อโบราณดั้งเดิมของเราไปเกือบหมดเลย
แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ในบทความจากศิลปวัฒนธรรมยังเสริมอีกว่า ความเชื่อเชิงลบต่อแมวดำก็มีในวัฒนธรรมอื่นที่ใกล้ๆเราด้วย อย่างในอินเดียสีดำถือเป็นสีของพระเสาร์ซึ่งเป็นเทพแห่งบาปเคราะห์
อ๋อ ครับ
หรือในจีนก็มีความเชื่อเรื่องแมวกระโดดข้ามศพเหมือนกัน ปัจจัยพวกนี้ก็อาจจะมาเสริมให้ภาพลักษณ์ด้านลบของแมวดำในไทยยุคหลังมันแข็งแรงขึ้นไปอีกค่ะ
แต่ประเด็นที่น่าทึ่งจริง ๆ อยู่ตรงนี้ครับ เพราะในขณะที่โลกยุคใหม่มองแมวดำในแง่ร้าย ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่เรามีกลับชี้ไปในทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะบทความจากศิลปวัฒนธรรมที่พาดหัวไว้น่าสนใจมากเลยว่า แมวดำคือแมวดี แมวอัปรีคือแมวขาว
ใช่ค่ะ เป็นการพลิกมุมมองแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ถ้าเราย้อนกลับไปดูหลักฐานโบราณอย่างตำราสมุดข่อยที่คาดว่าเขียนขึ้นในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น หรือราวๆศตวรรษที่ สิบเก้า จะพบว่าคนไทยสมัยก่อนให้คุณค่ากับแมวดำสูงมาก
เหรอครับ
ในตำราระบุไว้ชัดเจนมากค่ะว่า แมวที่มีลักษณะดำปลอดตลอดล้ำ
ดำปลอดตลอดล้ำ
ก็คือดำสนิททั้งตัวนั่นแหละค่ะ หากเลี้ยงไว้จะดีเป็นเศรษฐีมีทรัพย์หลาย
โอ้โห คือจะนำความร่ำรวยมาให้นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วที่ว่าแมวอัปรีคือแมวขาวนี่จริงเหรอครับ
จริงตามตำราเลยค่ะ ในทางกลับกัน แมวที่ถือว่าเป็นอัปมงคล กลับกลายเป็นแมวขาวตาแดง
ขาวตาแดง
ค่ะ ซึ่งตำรากล่าวว่าหากใครเลี้ยงไว้จากเกิดโกลี มักอัปรีสีเสาอยู่โรยรา
แปลว่าอะไรครับเนี่ย
ก็คือจะนำแต่เรื่องวุ่นวายและความโชคร้ายมาให้ ควรเอาไปปล่อยไกลๆเลยค่ะ
โอ้โห ตรงข้ามกับความรู้สึกของคนสมัยนี้โดยสิ้นเชิงเลยนะ ที่ส่วนใหญ่จะมองว่าแมวขาวน่ารักบริสุทธิ์
ใช่ค่ะ
แล้วข้อมูลจาก เอ แอล ที วี ก็ยังเสริมอีกว่า ในบรรดาแมวมงคลของไทยทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิด มีถึง เก้า ชนิดที่เป็นแมวสีดำ
เกินครึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งนี่เป็นหลักฐานชั้นดีที่บอกเราว่า แมวดำเคยเป็นที่ต้องการและมีคุณค่าสูงมากในสังคมไทยโบราณ
ถูกต้องเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางความเชื่อครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี้เอง
งั้นเรามาเจาะลึกรายละเอียดของแมวแต่ละชนิดกันดีกว่าครับ ในเมื่อตำราโบราณว่าไว้อย่างนั้น เรามาทำความรู้จักสี่สุดยอดแมวดำนำโชคตามตำราโบราณกันให้มากขึ้นดีกว่า ว่าแต่ละชนิดมีลักษณะเด่นยังไง ให้คุณด้านไหนบ้าง เริ่มที่ตัวแรกที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แมวโกนจาครับ
หรือบางทีก็สะกดว่าโกนจานะคะ ตามข้อมูลเนี่ยแมวโกนจาจะมีลักษณะเด่นคือ ขนสั้น สีดำสนิทตลอดทั้งตัว ไม่มีสีอื่นปนเลย
ครับ
ขนจะเรียบเป็นมันเงา สวยงามมาก ส่วนในตาจะเป็นสีเหลืองอมเขียวหรือสีอำพัน รูปร่างก็จะเพรียวสง่า การเคลื่อนไหวคล่องแคล่วเหมือนสิงโตเลยค่ะ
ผมทึ่งกับคำในตำราที่เปรียบเทียบสีตาของมันมากเลยครับ ที่บอกว่าเป็นสีดอกบวบแรกแย้ม
อืม
มันเป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพและงดงามมาก แสดงว่าคนโบราณใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อยน้อยๆจริง
ใช่ค่ะ เป็นการสังเกตที่ละเอียดอ่อนมาก แต่สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือเรื่องชื่อของมันค่ะ ข้อมูลจากบล็อกของศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรบอกว่าคำว่าโกนจาหรือโกนจาเนี่ยมาจากภาษาบาลีที่แปลว่านกกระเรียน
ๆ นกเรียน แต่นิสัยท่าทางเหมือนสิงโต ชื่อกับแปลว่านก มันดูขัดกันอยู่นะครับ
ขัดกันมากค่ะ ซึ่งก็เป็นปริศนาที่น่าสนใจ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนโบราณอาจจะไม่ได้หมายถึงรูปลักษณ์ แต่หมายถึงความสง่างามในการเยื่องย่างที่คล้ายกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องของเสียงร้องก็เป็นได้
อ่า เป็นไปได้ครับ
แต่ในแง่คุณสมบัติมงคลนั้นชัดเจนมากค่ะ ตามความเชื่อที่รวบรวมไว้ เชื่อกันว่าแมวโกนจาจะช่วยเสริมอำนาจบารมีและโชคลาภ
ครับ
โดยเฉพาะคนที่ทำการค้าขายจะดีมาก แล้วก็ยังเชื่อด้วยว่าพลังของแมวดำสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้ด้วย
โอ้โห
ในตำราถึงกับมีคำโคลงเขียนไว้เลยว่า เลี้ยงดีมีคุณสหัสสา คือให้คุณประโยชน์อย่างมหาศาลเลยทีเดียว
สุดยอดไปเลยครับ มาต่อกันที่ชนิดที่สองแมวนิลรัตน์ ชื่อก็บอกแล้วว่าต้องเกี่ยวข้องกับของมีค่าแน่
ถูกต้องค่ะ แมวนิลรัตน์นี่คือที่สุดของความดำเลยก็ว่าได้ ตามข้อมูลจาก เอ แอล ที วี คือดำสนิทไปหมดทั้งตัวจริงๆ ไม่ใช่แค่ขน
ๆ ครับ
แต่รวมไปถึงเล็บ ลิ้น ฟัน และแม้กระทั่งดวงตาก็เป็นสีดำสนิท ซึ่งหาได้ยากมาก
ดำทั้งหมดเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีหางที่ยาวมาก จนสามารถตวัดมาถึงหัวได้
แบบนี้คุณสมบัติมงคลก็ต้องไม่ธรรมดาแน่
ไม่ธรรมดาค่ะ สำหรับนิลรัตน์จะให้คุณในเรื่องการเพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทองโดยตรงเลย ใครเลี้ยงไว้เชื่อว่าจะร่ำรวยขึ้น เหมือนมีอัญมณีสีนิลเครื่องที่ได้อยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ
ตัวที่สามนี่ชื่อเท่มาก แมวสิงหเสพ แค่ชื่อก็รู้สึกถึงพลังแล้วครับ ลักษณะพิเศษของแมวชนิดนี้ตามข้อมูลก็คือ แม้ลำตัวจะเป็นสีดำ แต่จะมีสีขาวแต้มอยู่บริเวณรอบปาก จมูก แล้วก็ลำคอ
ชื่อสิงหเสพนี่น่าจะมาจากการผสมคำว่า สิงหะที่แปลว่าสิงโต กับคำว่าเสพที่หมายถึงการเสพหรือการครอบครอง
ครับ
อาจจะสื่อความหมายว่า แมวชนิดนี้มีพลังอำนาจดุจสิงโตซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ ซึ่งความเชื่อนี้ก็สอดคล้องกันคือเชื่อกันว่าถ้าเลี้ยงไว้จะทำให้สมบัติที่มีอยู่งอกเงยเพิ่มพูนขึ้นไปอีก
และตัวสุดท้ายในลิสต์ของเราวันนี้ แมวจตุบทครับ ตัวนี้ลักษณะจำง่ายและน่ารักที่สุดเลย คือตัวเป็นสีดำ แต่เท้าทั้งสี่ข้างจะเป็นสีขาวลามขึ้นมาจนถึงข้อพับ
เหมือนกับว่ากำลังสวมถุงเท้าสีขาวอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ น่าจะหาเจอง่ายในที่มืดด้วย ซึ่งแมวจตุบทเนี่ยมีความน่าสนใจในเชิงประวัติศาสตร์ด้วย เพราะในอดีตเชื่อกันว่าเป็นแมวสูงศักดิ์เหมาะสำหรับเลี้ยงในหมู่เชื้อพระวงศ์หรือขุนนางชั้นสูงเท่านั้น
อ๋อ คนธรรมดาทั่วไปอาจจะไม่มีโอกาสได้เลี่ยง
ใช่ครับ
อาจจะเป็นเพราะความเชื่อที่ว่าเท้าสีขาวทั้งสี่ข้างเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ หรือการเหยียบย่างในตำแหน่งที่สูงส่งก็ได้ค่ะทำให้มันถูกยกให้เป็นแมวของชนชั้นสูงโดยเฉพาะ
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ การมีอยู่ของสองความเชื่อที่มันตรงกันข้ามกันสุดขั้วแบบนี้
ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เรื่องราวของแมวดำเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการปะทะและแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม มันแสดงให้เห็นว่าสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง ซึ่งในที่นี้คือแมวดำ
ครับ
ที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภในวัฒนธรรมไทยโบราณ สามารถถูกเปลี่ยนความหมายให้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายได้
ด้วยอิทธิพลจากวัฒนธรรมอื่น
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะวัฒนธรรมตะวันตกที่เข้ามาพร้อมกับสื่อสมัยใหม่ในช่วงไม่ถึงร้อยปีที่ผ่านมานี้เอง
แล้วผลกระทบในยุคปัจจุบันล่ะครับ มันส่งผลต่อชีวิตของแมวดำจริง ๆ แค่ไหน
ส่งผลโดยตรงและน่าเศร้ามากค่ะ บทความจากศิลปวัฒนธรรม อ้างอิงสถิติจาก อาร์ เอส พี ซี เอ
ครับ
หรือราชสมาคมเพื่อการป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ในอังกฤษ พบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของแมวจรจัดที่อยู่ในความดูแลขององค์กร เป็นแมวสีดำหรือดำปนขาว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ เยอะมาก สาเหตุก็เพราะความเชื่อเรื่องโชคลางนี่แหละครับ
สีอื่นๆ แต่ที่น่าสนใจและน่าเศร้าไปพร้อมกันคือ มันมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ดูเป็นเรื่องของยุคสมัยมากๆ
คืออะไรครับ
นั่นก็คือ คนมองว่าแมวดำถ่ายรูปไม่ขึ้นค่ะ
ถ่ายรูปไม่ขึ้น เหตุผลแค่นี้จริงๆเหรอครับ
จริงค่ะ ในยุคที่โซเชียลมีเดียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การโพสต์รูปสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักกลายเป็นเรื่องปกติ แต่แมวดำมักถูกมองว่าถ่ายรูปยาก รายละเอียดบนใบหน้าไม่ชัดเจน
อ่า จริงด้วย
พอถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วไม่สวย ไม่โดดเด่นเท่าแมวสีอื่น ก็เลยกลายเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้คนลังเลที่จะรับไปเลี้ยง
ไม่น่าเชื่อเลยว่าค่านิยมบนโลกออนไลน์จะส่งผลต่อชีวิตของสัตว์ได้ขนาดนี้ แต่ก็ยังมีความพยายามที่จะเปลี่ยนทัศนคติเหล่านี้อยู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ในบทความของ เอ แอล ที วี มีการพูดถึงการรณรงค์เพื่อเปลี่ยนทัศนคติ อย่างเช่นการกำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันยกย่องแมวดำ หรือ Black Cat Appreciation Day
ครับ
ซึ่งเป็นแคมเปญระดับสากลที่พยายามจะลบภาพจำเก่าๆ แล้วก็กระตุ้นให้คนหันมามองเห็นความน่ารักของพวกมันมากขึ้น
ก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ หลายองค์กรพิทักษ์สัตว์ทั่วโลกก็จะจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อโปรโมทให้คนรับเลี้ยงแมวดำกันมากขึ้น
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้นะครับ ผมว่าใจความสำคัญก็คือ ภาพลักษณ์ของแมวดำไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านร้าย มันไม่ใช่ความจริงแท้ที่มีอยู่โดยตัวของมันเอง
อืม
แต่เป็นสิ่งที่วัฒนธรรมและสังคมร่วมกันสร้างขึ้น
ใช่เลยค่ะ
ในขณะที่ความเชื่อตะวันตกมองแมวดำในแง่ร้ายจนส่งอิทธิพลไปทั่วโลก แต่สำหรับรากเหง้าความเชื่อดั้งเดิมของไทยเราแล้ว แมวดำกลับเป็นสัตว์มงคลที่ทรงคุณค่า เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและอำนาจบารมี
ถูกต้องเลยค่ะ และเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมานะคะว่า เรื่องราวของแมวดำแสดงให้เราเห็นว่า ความเชื่อที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติในวันนี้ อาจเคยตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงในอดีต
ครับ
และมันถูกเปลี่ยนแปลงไปโดยที่เราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
แล้วคำถามที่ว่าคืออะไรครับ
คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อก็คือ มีความเชื่ออะไรอีกบ้างในสังคมของเรา ที่ถูกหล่อหลอมหรือถูกเปลี่ยนแปลงไป โดยอิทธิพลจากวัฒนธรรมภายนอก ไม่ว่าจะเป็นสื่อความเชื่อหรือค่านิยมจากที่อื่น โดยที่เราอาจจะไม่เคยตระหนักหรือตั้งคำถามกับมันเลย แล้วรากเหง้าดั้งเดิมของความเชื่อเหล่านั้นจริง ๆ แล้วเป็นอย่างไรกันแน่